Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
อ้าว สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คนที่ติดตามหรือว่าคนที่กำลังจะมาติดตามหรือว่าคนที่ ตอแตะ เห็นหมวกเอกแม่งก็ตอแตะอะไรฮะ แต่ว่ามันร้อนช่วงนี้มันร้อนนะตอนนี้เอกอยู่อยู่ เอ่อจะบอกงี้เลยว่า มันเป็นศูนย์วัฒนธรรมนะของทาง เอ่อทางฝั่งลาวเองนะ ชาติพันธุ์ลาวนะ ที่อพยพมานะครับจากทาง เอ่อฝั่งของเขานะเข้ามาทางเพชรบุรีแล้วก็กระจายตัวกันไปนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ก็ ถามว่า ทำไมต้องมาถ่าย เราจะได้มีความหลากหลายไงโอ้โหถ้าตีลังกาตกลงไปจะมางานเข้าเดี๋ยวนี้มึงเอ้ย มันจะได้มีความหลากหลายของวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็คือให้ดูโล่งๆ เขาจะแยกกันนะครับ มูลนิธิ ทรงดำประเทศไทยนะครับก็คือ ถ้าไม่ได้ศึกษาทางฝั่งนู้นนะจะเป็นของทางทางวัดวาอารามเองนะทางนู้นทางนู้นนะ อันนี้จะเป็นชาติพันธุ์ของทางฝั่งลาวนะครับ เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยนะครับทรงดาวเอ่อทรงเอ่อทรงดำนะ แยกกันให้ออกนะ เอกก็พยายามสรรหามานะ ในสิ่งที่มันควรจะเข้าได้หรือเข้าไม่ได้นะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ถามน้องมาแล้วเข้าไม่ได้ แต่ข้างบนนู้นเข้าได้นะข้างบนนู้นเดี๋ยวจะพาเข้าไป เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไปข้างบนแต่ก็ก็มีของในแต่ว่าไอ้ตรงนี้เข้าไม่ได้นะ น้องถามน้องมาแล้วน้องบอกว่าก็ไม่มีอะไรหรอกพี่มันก็โล่งๆนั่นแหละไม่มีอะไร เสร็จจากตรงนี้นะเอกจะพาไปทางเข้าทางโบสถ์ทางโบสถ์ทางนู้นรู้จะเข้าได้ไหมนะ วัดดวงเองนะรายการเอกแม่งก็เร็วๆอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรไว้ล่วงหน้านะ ก็ ชาติพันธุ์ลาวเนี่ยอันนี้บอกก่อนนะครับว่า เป็นการเอ่อ เกณฑ์มาตั้งแต่ สมัยนานมากเลยนะครับ เอกก็ไม่อยากจะก้าวล่วงนะเพราะว่าไม่อยากจะพูดไปถึงเรื่องของการที่ว่าทำไมเขาต้องเขาเขาต้องอพยพมาอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวผิดพลาดประการใดแม่งจะงานเข้าอีก ก็คือว่าเอาง่ายๆแล้วกัน เขาก็มีชุมชนเขาอยู่นะแต่ชุมชนหลักๆเลยจะอยู่ที่เอ่อเพชร เพชรบุรี นะ แล้วก็กระจายกระจายมาแล้วก็มีราชบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี นะครับนครปฐมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ธรรมดาเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราทุกคนต้องการนะอะไรลูก อันนี้แม่งก็ตามชิบหายเลยแม่งเอ้ยเดี๋ยวกูก็จับไปเลี้ยงซะหรอก อะไรนักหนาเนี่ยที่ตูดแม่งซะเนาะนี่นะนี่ไงนี่นะนี่ไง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 ตามทั้งวันเลยแม่งถ่ายรายการนะกูก็ตามกูตามติดชีวิตกูเหลือเกินยิ่งกว่าชีวิตลุงพลอีก ก็เดี๋ยวภาพข้างบนดีกว่าครับ จะถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับแล้วก็ม้วนเดียวจบเลยไป ไปเลยไปเลยไปเลยไปดูข้างบนดิแต่อีกฝั่งหนึ่งเข้าไม่ได้นะเมื่อกี้ถามน้องแล้วเข้าไม่ได้ เรามาทางนี้ดีกว่านะครับไปดูซิ เขามีอะไรให้ชมบ้างนะข้างบนนะ เร็วๆนะ เปิดไงวะ เดี๋ยว อะไรลูกหนูก็ตามดิกเลยเดี๋ยวก็จะตีแหละ ไป เอกก็ไม่ค่อยสบายนะ เป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรคภูมิแพ้ปิดไว้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว ตามกฎระเบียบเขานะ ตรงนี้ก็จะมีนะคล้ายๆเป็นไอเทมของเขานะ ใครสะดวกก็แวะมานะเดี๋ยวเอกจะพาไปทางสตูปเจดีย์ตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวเลยไปทางวัดทางนู้นอีกทีนึงนะ ไหนๆก็มาเยี่ยมเยือนทางนี้แล้วนะเอกจอดซุปเปอร์คาร์ไว้ทางนู้นนะ มาเรามาชมกันดีกว่าครับแบบเรียวๆนะครับ แบบเรียวๆเป็นที่เข้าใจตรงกันนะครับว่า พื้นที่เนี่ย มันก็ ผ่านการ บูรณาการมาก่อนนะ นี่นี่นี่ อันนี้เป็นของชาติพันธุ์เขานะ ของทางฝั่งเรานะ แต่ผมว่าโอเคนะ คนพื้นเพเขาเนี่ยเขาจะใส่ชุดดำแบบนี้นะ ใส่ชุดดำแบบนี้นะครับอืม อืมแล้วก็มีการฟ้อนมีนู่นมีนี่นะเอกก็ นำเสนอให้อย่างนี้นะ อืม ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บของนู้นสัมภาระนู่นนี่นั่นนะ เอกคงจะไม่ก้าวล่วงนะครับจะไม่เข้าไปนะ แต่ถ่ายให้ดูเฉยๆนะ นะเดี๋ยวเขามีพิธีการอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะมี มีงานนะครับมีงานมีการอะไรของเขานะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือโอ้โหอากาศดีมากเลยข้างหลัง โอ้ยอากาศดีฝุดๆนะครับ นี่ก็คงเป็นหนังสือเกี่ยวกับในเรื่อง มีตัวตูนด้วยโอ้โห ตัวตูนนี่ รุ่นรุ่นเด็กๆผมเลยนะเนี่ย รุ่นรุ่นเด็กๆผมเลยอุ้ย เอ่อ การมีกุศลชนิดที่แท้จริง ก็จะเป็นหนังสือพระธรรมนะ ก็ดีนะ มีลูกมีหลานมาก็ มา ช่วยกัน ปัดกวาดเช็ดถูหรือทำนู่นทำนี่นะ ให้มีความคงอยู่ของชีวิตที่มันดีขึ้นกว่านี้นะ เพราะว่าการบูรณาการนะแต่แต่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจชีวิตเป็นอย่างยิ่งเลยนะว่าว่าคนเรามันต้องเอาตัวรอดก่อนนะเพราะว่าคนเราถ้าถ้าถ้ามันไม่มีงานมีการทำไม่ทำงาน มันจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงนะจะมาห่วงพระพุทธศาสนาได้ไงในเมื่อตัวเองยังเอาชีวิตไม่รอดเลยใช่ไหม เข้าใจอันนี้เข้าใจนะครับเข้าใจเป็นอย่างยิ่งเลยแต่เอกก็ถ่ายทอดนะถ่ายทอดถ่ายทอด ถ่ายทอดนะครับในเรื่องของ พระพุทธศาสนานะ อ่า เอกก็ไม่เข้าใจนะครับว่า บางทีชาติพันธุ์เขาก็เขาจะมีแนวแนวแนวของเขาเนาะ โอ้โอ้นี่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 ของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้เลย เป็นการบอกเรื่องราวนะครับบอกเรื่องราวความเป็นไปนะ บางทีคนที่เขาจากบ้านมานะ เขาจากบ้านมาเขาคิดถึงบ้านนะเอก เอกก็คิดถึงบ้านเหมือนกันนะ ใครก็คิดถึงเนาะ จากบ้านมาไม่คิดถึงได้ไงวะ เขาก็อยากจะทำให้อะไรเนี่ยมันเหมือนบ้านตัวเองนะเนี่ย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 เหมือนไหม นี่คือนี่คือขนบธรรมเนียมของเขานะเวลาเขามีงานมีการเขาก็จะมาปัดกวาดเช็ดถู ทำนู่นทำนี่นะ ให้มันดูสะอาดสะอาดตานะแล้วก็จะมีพิธีพิธีรีตองนะ อุ้ย ว้าว ยังไงเขาก็ไม่ลืมบุญคุณนะครับนี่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  เสด็จท่านนะครับ เสด็จท่านพ่อนะ แต่ผมตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า อาจจะเป็นคนที่มีบารมีแล้วมานั่งนะแต่สวยจริงๆนะครับ อ่ะยังไงก็สาธุสาธุนะครับแล้วก็เออ สถาบันนะครับสถาบันครอบครัวของเรานะ เขาก็ยังนับถือนะเห็นไหม ขนาดเขามาต่างถิ่นแล้วนะเขายังนับถือสถาบันของเราเลยเพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติเขาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ อยู่ด้วยกันโดยสันตินะครับ อยู่ด้วยกันโดยสันติวิธีนะ แต่ผมอยากจะรู้ตรงนี้จังเลย ชุดเสื้อ ชุดเสื้อ อะไรเขาเรียกอะไรนะชุดเสื้ออ่อมเหรออ่ะใครแคปหน้าจอมาแล้วนะ ผมพาพามาแล้วนะ พามาแล้วก็แคปหน้าจอกันดูนะ เออใครอยากมีความรู้ทางนี้นะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ ก็ดูกันเองเนาะ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ไป ดูกันเองนะ ใครสนใจแนวนี้ก็ นี่นะ โอ้โหนี่ชุดนี้ชุด ถ้าลิซ่าถ้าลิซ่าบ้านเราใส่เนี่ยมันใส่งานงอกแน่เลยลิซ่าใส่นี่ฮากระจายกันทีเดียวนะครับ ดังระเบิดตะเพิดกันทีเดียวนะครับ นี่ชุดนี้สวยนะอันนี้ชุดนี้ผมถูกใจนะถูกใจมากๆเลย ถูกใจมากๆเลยนะครับ อันนี้เหมือนแบบชุดใส่แบบว่ารับราชการไงไม่รู้แต่ก็สวยดี อืม อืมดูดีนะดูดีนะผมว่าดูดีนะดูดีดูดีอันนี้ผมอยากใส่แบบนี้เลย ผมอยากใส่แบบนี้เวลาทำงานมันเหมือนแบบว่า อืม เหมือนมันเหมือนแบบเป็นพนักงานต้อนรับอะ แต่ว่ามันดูเรียบร้อยดีไป ไปดีกว่าครับเราไปวัดดีกว่านะก่อนที่แบตตลงแบตเตอรี่มันจะหมดนะครับ เขานอกออกในก็อย่าลืมนะปิดประตูประตูให้เรียบร้อยนะครับ ปิดประตูให้เขาด้วยนะครับอืมไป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  รายการเอกมันจะเรียวๆหน่อยนะ ปิดประตูให้เขาด้วยนะครับ เข้านอกออกในปิดประตูให้มันเรียบร้อย อย่าเป็นภาระลูกหลานนะเป็นภาระคนอื่นเขาไม่ดีนะครับ แค่ตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วนะครับอย่าให้คนอื่นเขามาลำบากตามเราด้วยนะไป เดี๋ยวเอกจะพาไปทางนู้นเนาะ เอกจะพาไปทางนู้นทางนู้นขึ้นไม่ได้นะเมื่อกี้ถามน้องมาแล้วเข้าไม่ได้นะเข้าไปก็ไม่มีอะไรมันหลงจงนะไม่มีอะไร เอกขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวเอกจอดรถตรงนู้นเดี๋ยวเอารถไปดีกว่านะ ถ้าทางเดินไปน่าจะ ไม่ไหวนะ <laughs> เดี๋ยวเอารถเอารถเข้าไปจอดตรงนี้ดีกว่า ไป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  ไหนๆก็มาแล้วนะครับเอาให้มันคุ้มค่านะ สวนหย่อมตรงนี้นะเวลาเขามีงานมีการมีอะไรกันเนี่ยเขาก็ จะมาเอ่อ อยู่ตรงนี้กันนะ ต้นตาลนะ มาดึกๆมันก็หลอนไอ้ตัวนี้มันก็ตามตลอดมันเป็นอะไรของมันวันนี้มันจะมาตามอะไรเนี่ยแมวเอาแมวกลับไปเลี้ยงดิเมื่อวะเนี่ย เป็นอะไร หืม มันเป็นอะไรมันไม่มีเพื่อนเลยเหรอหืมมึงไม่มีเพื่อนเล่นเลยเหรอ ไอ้บ้าเอ้ย แมวแมว แมวเหงา แมวเหงาเหงาอยู่แบบเหงาเหงาแบบห่วง ชุมชนวัฒนธรรมต้นแบบนะครับบ้านไผ่นะครับ เอ่อบ้านไผ่ ศอกเนื้อนะครับอำเภอบางเลนนะครับจังหวัด เอ่อนครปฐม <laughs> นครปฐมนะครับ ยังไงถ้ามีเวลาก็แวะเข้ามานะมาดูกันนะ เราเป็นคน คนไทยนะแล้วก็คนทั่วโลกก็ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ไม่ต้องไป เหยียดกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นย้อนเดี๋ยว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 ตรงนู้นเข้าได้หรอวะ ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้นยังเข้าได้หรอวะ แอบดูเธอก่อนนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะก่อน เข้าได้เข้าได้นะเข้าไม่ได้ก็ช่างหัวมัน แอบดูที่ ข้างในมีอะไรวะ เรามาดีนะ เราเข้าได้หมดแล้ว เข้าเข้าได้นะ เขาดู ดูดิ ถูกไม่ได้ล็อกเลย อ๋อไม่มีอะไรเลยโบบีนะครับ โบบีมาลีกีโก โบบีมาลีกีโกไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรในกอไผ่นะ ไป เคลียร์นะครับ เอ๊ะมันเหมือนล่าท้าผีไงไม่รู้ ปะ ก่อนที่น้องจะรำคาญกันนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมาทำอะไรกันวะ เขามี มีน้องๆดูอยู่นะดูวัดอยู่ เดี๋ยวพาไปทางนู้น พาไปอีกที่หนึ่ง ไม่รู้โบสถ์จะเข้าได้ไหมนะถ้าโบสถ์เข้าได้ก็ถือว่าฟุกแล้วกันนะครับถ้าเข้าไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ อย่าไปเครียด เดี๋ยว หนีแมวก่อนแมวตามมาเดี๋ยวเก็บไปเลี้ยงอีก ที่บ้านอีกเจ็ดตัวแล้ว อะ บอกมือ bye bye ทางนี้ก่อนนะครับแล้วเราไปทางวัดนู้นนะ เดี๋ยวไปทางวัดทางนู้นนะครับมันคนละเขตกันนะครับ เขตของทางเอ่อชาติพันธุ์ของทางชาติลาวก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะ ของทางพุทธก็อีกฝั่งหนึ่ง เขาจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนกันนะ แต่ยังไงมันก็คนอ่ะนะมันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละอยู่ด้วยความด้วยความสงบสุขนะครับ รักกันไว้เถิด ไป ขึ้นรถดีกว่า โย นะ กราบหลวงพ่อนะครับ กราบหลวงพ่อปฏิหารนะครับ สาธุสาธุร่วมกันเนาะ อ่า เทส บางทีก็งงๆเหมือนกันนะครับที่ตัดต่องงงงวย อ่ะเรามาทำบุญด้วยกันนะครับการทำบุญเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเราก็ทำบุญไปได้นะ เราจะไปหวังสิ่งตอบแทนอะไรนะครับแต่ว่าให้ตั้งอธิษฐานว่าเราเนี่ยอย่าได้มาเจอ เจ้ากรรมนายเวรอะไรที่มันมีเวรมีกรรมต่อกันแค่นั้นพอนะครับอย่ามีหวังอะไร ให้มันร่ำลงร่ำรวยอะไรไม่ต้องหรอกแค่ไม่ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรมา ทำให้ชีวิตเรามันตกต่ำยิ่งกว่าเดิมแค่นั้นก็พอนะไปสาธุสาธุนะครับ ฮะคอนเซปต์เดิมนะครับฟืนไฟอย่าไปจุดนะครับตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นก็ห้ามนะ เดี๋ยวไม่มีคนดูนะ เอกจะพาไป อีกทางหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปปิดเทปตรงนู้น คิดดีทำดีนะแล้วก็ทำ อ่ะกระทั่งวัดเนี่ยครับคือบอกตรงๆนะครับตรงๆเลยเนี่ย ไม่มีคนดูนะ ถ้าจะมีใครมางัดมาแงะเนี่ย ได้เลยนะแต่ว่าอย่าไปทำอย่าไปหาทำนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่ามันเป็นบาปกรรมนะครับเนี่ย ก็ ติที่เอกเอกเห็นนะสนใจก็มีนี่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  นี่นี่ท้าวเวสสุวรรณนี่ หลวงปู่หลิวก็มีนะอันนี้ไม่มีใครดูนะ ดูดิมีใครไหมล่ะ แต่เขาก็ยังอยู่กันได้นะ ผมก็เจอมาแล้วมันแล้วนะไม่เคยเจอนะทิ้งทิ้งร้างแบบนี้นะทิ้งร้างแบบว่าไม่มีใครดูแลเลยนะไม่มีใครเลย แต่ว่าเอ่อพระ พระต่างๆก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ดีนะ ชุมชนนี้เขาโอเคมากเลยนะ นี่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 เห็นไหม อ่ะแล้วกลับ กราบลานมัสการหลวงพ่อแล้วนะครับล่ำลาไปที่เรียบร้อยแล้วครับที่เอกก็ได้กราบไปแล้วนะครับ เอกก็เดี๋ยว พาไปปิดเทป อีกที่หนึ่งเนาะ นี่น่าจะเป็นปู่ ศาลปู่ อ๋อ ไม่ใช่ละ อืมเป็นศาลกุมารนะ อ่ะอย่างเงี้ยก็ ให้ โอ้โบสถ์ใหญ่ โบสถ์ใหญ่มากเลยครับนี่ นี่นี่โบสถ์มาเริ่มเลย ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาได้เข้าป่ะนะ เดี๋ยวลองหาวิธีก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที ว่ามีมีทางเข้าได้บ้าง <laughs> บางทีเราก็แอบงงๆบางทีก็เอาคล้องอ่ะ ไปดูนะครับ ดูที่จะเข้าโบสถ์ได้ไหมนะ เสมาก็เป็นเสมาใหม่นะไม่ใช่เสมาเก่าเหมือนที่อื่นนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเข้าได้เปล่าโย นะ เป็นที่แน่แท้นะครับว่าโบเบนะครับเข้าไม่ได้นะครับกุญแจลูกดอกขนาดนี้นะครับ แสดงว่าโบสถ์นี่เข้าไม่ได้เด้ เสียดายเหมือนกันนะนี่ ไม่เป็นไร อ่ะปิดเทปแล้วนะครับอ่ะปิดเทปเลยครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาเจออีกทีนะผมทำได้เท่านี้จริงๆนะครับโย่
Okay, okay, I'm rolling, I'm riding, roll, rolling, ride, I'm flexing while driving, roll, rolling, ride.
Premium Beat dot com.
You know when I come through, roll, rolling, ride, there best be no problem. Roll, rolling, ride, ride, roll, rolling, ride, okay, roll, rolling, ride,
Premium Beat dot com.
roll, rolling, ride, okay, roll, rolling, ride, okay.